สำหรับหมู่บ้านโปรตุเกสแห่งนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มมิชชันนารีกลุ่มแรกที่เข้ามาเผยแผ่ พระศาสนาในแผ่นดินสยามสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญ ในการมาเยี่ยมชมนะครับเพื่อศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ณสถานที่แห่งนี้ครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองนะครับในเทศกาลมหาพรต เอ่อ เรื่องราวในพระคัมภีร์พระวรสารของนบุญมาระโกวันนี้ก็พูดถึงนะครับการสำแดงพระวรกายของพระเยซูคริสต์เจ้า ต่อหน้าศิษย์ทั้งสามของพระองค์ซึ่งประกอบไปด้วยเปโตรนะครับยากอบและก็ยอห์น การที่พระองค์สำแดงพระวรกายให้พวกเขาเห็นนั้นก็เพื่อให้เขาได้สัมผัสถึงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์อย่างแท้จริง นอกเหนือจากนั้นนะครับสานุศิษย์เหล่านี้ก็ยังได้มีโอกาสที่จะได้เห็นการปรากฏมาของเอลียาและก็โมเสส ซึ่งเป็นเครื่องหมายนะครับฟากหนึ่งก็เป็นตัวแทนของประกาศกส่วนโมเสสก็เป็นตัวแทนของธรรมบัญญัติ ก็เป็นส่วนเสริมที่ดีมากนะครับที่ทำให้พวกเขานั้นได้สัมผัสมากยิ่งขึ้นถึงพระสิริรุ่งโรจน์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่เป็นศูนย์กลางอยู่ท่ามกลางทั้งตัวแทนของประกาศกและก็ตัวแทนของธรรมบัญญัติ นอกเหนือจากนั้นนะครับเสียงจากสวรรค์เสียงจากฟากฟ้า ก็พูดถึงตัวตนของพระเยซูเจ้าต่อพวกเขาอย่างชัดเจนว่าพระเยซูเจ้านั้นเป็นบุตรสุดที่รักของพระเจ้าให้พวกเขานั้นได้เชื่อฟังพระองค์เถิดในเทศกาลมหาพรตจึงเป็นโอกาสที่เราจะได้เดินร่วมทางกับพระเยซูเจ้าไม่ใช่เพียงแค่ในความยิ่งใหญ่ในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์เท่านั้น แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นได้นะครับในเรื่องราวของพระเยซูเจ้าเองที่เรารับทราบมา เราก็เข้าใจว่าพระองค์ต้องผ่านความทุกข์ยาก ผ่านการทรมาน ผ่านอุปสรรคต่างๆ จนท้ายที่สุดต้องผ่านความตาย เพื่อที่จะนำความยิ่งใหญ่ นำพระสิริรุ่งโรจน์ นำความรอดมาสู่มนุษยชาติ มาสู่ชีวิตของพวกเราทุกๆคน บทเรียนบทสอนนะครับสำหรับพวกเราในโอกาสพิเศษนี้ ที่เรากำลังเดินทางอยู่ในเทศกาลมหาพรตผ่านทางเรื่องราวที่เราได้รับฟังจากพระวรสารในวันนี้ ก็คงจะมีหลายๆประเด็นด้วยกันนะครับ ซึ่งในประเด็นแรกที่ผมอยากจะแบ่งปันกับพวกเราก็คือประเด็นของ การสำแดงพระวรกายของพระเยซูเจ้าในชีวิตของพวกเรา นั้นการที่เราจะเข้าถึงนะครับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้มากขึ้นมากขึ้นนั้น เราจำเป็นที่จะต้องมีการเติบโตในชีวิตฝ่ายจิตของพวกเราอยู่เสมอๆ เพราะว่าการเดินทางบนโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่มีอุปสรรคนะครับ มีความยากลำบาก มีความท้าทายฝ่ายจิตต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นแล้วการสานความสัมพันธ์ของเรากับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าให้เติบโตให้มั่นคงเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น จึงเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เรานั้นได้สัมผัสถึงชีวิตของพระเจ้าลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นในชีวิตของพวกเราแต่ละคน เสียงจากฟากฟ้าที่บอกว่าองค์พระเยซูเจ้านั้นเป็นบุตรสุดที่รักของพระเจ้า ให้เราฟังพระองค์เถิด ก็คงจะเป็นการเชื้อเชิญนะครับ สู่ชีวิตของพวกเราในเทศกาลมหาพรตนี้เป็นอย่างดี ว่าให้เรานั้นได้ไตร่ตรองได้ลำพึง ว่าเรานั้นมีความมั่นใจ มีความเชื่อมากน้อยขนาดไหน ว่าพระองค์คือบุตรสุดที่รักของพระเจ้า และเป็นคนที่นำความรอดมาสู่ชีวิตของพวกเราแต่ละคน และนอกเหนือจากนั้นนะครับ บทเรียนอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ กว่าที่พระองค์นั้นจะเข้าไปสู่นะครับ ความยิ่งใหญ่ ชัยชนะเหนือบาปและความตายได้นั้น เราต้องไม่ลืมว่าพระองค์ได้ผ่านความทุกข์ยากมาก่อน ชีวิตของพวกเราก็เช่นเดียวกันครับ ชัยชนะต่างๆ ความสำเร็จต่างๆในชีวิต หลายครั้งก็ต้องผ่านความเจ็บปวด ต้องผ่านบทเรียนต่างๆ ต้องผ่านอุปสรรคและความท้าทายต่างๆ มากมาย ก็ขอให้เรานั้นอย่าได้ท้อแท้นะครับในการดำเนินชีวิต แต่ขอให้เรามองถึงเป้าหมายปลายทาง มองถึงชัยชนะอันยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชัยชนะทางจิตวิญญาณ เมื่อเราได้ออกแรงอย่างเต็มที่ พยายามที่จะต่อสู้ต่อการผจญล่อลวงของปีศาจอย่างดีที่สุดในชีวิตของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเทศกาลมหาพรตนี้ ก็จะทำให้เรานั้นได้เห็นเป้าหมายปลายทางชัดเจนยิ่งขึ้น นั่นก็คือการได้ร่วมในพระสิริรุ่งโรจน์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ในวันที่ชีวิตของเรานั้นกล้าหาญมากเพียงพอ ที่จะเอาชนะบาปและความตาย หรือนิสัยไม่ดีต่างๆในชีวิตของเรา เพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นลูกที่ดีที่มีความใกล้ชิด มีความสนิทสัมพันธ์กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอย่างดีที่สุด ขอให้พระพรของพระองค์นั้นอยู่กับพวกเราเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เรามีหัวใจที่กล้าหาญที่จะใช้ชีวิตในเทศกาลมหาพรตนี้อย่างดีเสมอไป ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกๆคนครับ
เนินเขาเอเวตินในกรุงโรม เป็นสถานที่สำหรับการเริ่มต้นเทศกาลมหาพรตอีกครั้ง ทุกวันพุธรับเถ้าแต่ละปี จะมีขบวนแห่จากมหาวิหารนักบุญเอนเซโม ไปยังมหาวิหารซานตาซาบีนา เนื่องจากปัญหาสุขภาพของพระองค์เหนือสิ่งอื่นใดคือหัวเข่าของพระองค์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจึงประทับรออยู่ในมหาวิหารเพื่อเริ่มพิธีมิสซา ในบทเทศน์ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงอธิบายถึงความหมายของเทศกาลนี้ คือการขจัดสิ่งที่ผิวเผินออก เพื่อกลับไปสู่ความเป็นจริง นั่นหมายถึงการมองเข้าไปข้างใน
Significa guardarci dentro e prendere coscienza
และตระหนักรู้ว่าจริงๆแล้วเราเป็นใคร
di chi siamo davvero,
จงถอดหน้ากากที่เราใส่บ่อยๆ
togliendoci le maschere che spesso indossiamo,
ชะลอความอยากกระหายของเรา
rallentando la corsa delle nostre frenesie,
ยอมรับ ชีวิต และความเป็นจริงของตัวเราเอง
abbracciando la vita e la verità di noi stessi.
ชีวิต ไม่ใช่การ
La vita non è una recita
แสดง และเทศกาลมหาพรต
e la Quaresima ci invita a scendere
ได้เชิญ ชวนเรา ให้ลงมาจากเวทีแห่งการชักชวนให้เชื่อ
dal palcoscenico
เพื่อกลับคืนสู่หัวใจ
della finzione per tornare al cuore
สู่ความจริง ว่าเราเป็นใคร
della verità di ciò che siamo.
ด้วยเหตุนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจึงตรัสว่าการอดอาหาร การให้ทาน และการอธิษฐานภาวนา ไม่สามารถลดระดับลงเป็นเพียงการกระทำแบบผิวเผินได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่นำผู้คนกลับไปสู่สิ่งสำคัญของชีวิตคริสตชน สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเชิญทุกคนไม่ให้ถือศีลอดอาหารด้วยการแบ่งปันมากเกินไป เช่นบนโซเชียลมีเดีย เพราะเราไม่จำเป็นต้องแชร์ทุกอย่าง แต่สิ่งที่ไม่ได้ออกมาจากใจ
Come può essere sociale
จะเข้ากับสังคมได้อย่างไร
ciò che non sgorga dal cuore?
แม้แต่ประสบการณ์ที่น่าเศร้า และเจ็บปวดที่สุดก็
Persino le esperienze più tragiche e dolorose
ตกอยู่ในอันตรายจากการไม่มีสถานที่ลับใด
rischiano di non avere luogo segreto che la custodisca.
จะ สามารถคอยปกป้อง ทุกอย่างต้องถูกเปิดเผย
Tutto deve essere esposto, ostentato,
ถูก โอ้อวด
dato in pasto alla chiacchiera
และเป็นส่วนหนึ่งของการพูดคุยกันในขณะนั้น
del momento. Ed ecco
และที่นี่ พระเจ้าทรงตรัสกับ
che il Signore ci dice:
เราว่า จงเข้าสู่ความลับ
entra nel segreto,
และกลับสู่ศูนย์กลาง
ritorna al centro di te stesso.
ของตนเอง หลังจบบทเทศน์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเป็นพระองค์แรกที่ได้รับเถ้าจากพระคาร์ดินัลปีอาเซนซา ซึ่งต่อจากนั้นพระคาร์ดินัลก็ได้รับเถ้าจากสมเด็จพระสันตะปาปา มิสซานี้นับเป็นจุดเริ่มต้นของ สี่สิบ วันแห่งเทศกาลมหาพรต สมเด็จพระสันตะปาปาทรงอธิบายว่าเราควรใช้เวลาช่วงนี้ในการกลับใจไปสู่ความจริงของมนุษย์ โดยเพ่งพินิจไปที่พระเยซูเจ้าตลอดเวลา ในปีนี้แอปพลิเคชันสวดภาวนาสำหรับคาทอลิกที่ชื่อ Hallow ใช้เวลา สามสิบ วินาทีสำหรับออกอากาศบนเวทีโฆษณาที่ใหญ่ที่สุดในโลก นั่นคือ Super Bowl Hallow ได้รับการจัดอันดับเป็นแอปพลิเคชันอันดับหนึ่งสำหรับการสวดภาวนาสำหรับคริสตชน รวมถึงผู้ที่เป็นคาทอลิก และมีการฝึกจิตภาวนา บทเทศน์ การทำนพวาร รวมถึงอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนำทางผู้ศรัทธาในการทำให้ชีวิตฝ่ายจิตของพวกเขาลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยตรงจากโทรศัพท์ของพวกเขา โฆษณาซูเปอร์โบว์ในแอปพลิเคชันนี้มีการรณรงค์ให้สวดภาวนาในช่วงเทศกาลมหาพรตสำหรับปีนี้ รวมถึงมีโจนาธานรูมี่จากละครโทรทัศน์เรื่อง The Chosen ที่เคยเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้แสดงบทบาทของพระเยซูในละครโทรทัศน์เรื่อง The Chosen เอาล่ะ ขอให้ลูกเรียนแบบพระองค์ ขอให้ลูกพบพระองค์ และขอให้พระองค์ทำให้ลูกมีความสุข ขอบพระทัย ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังนำนักแสดงอย่างมาร์ควอลเบิร์ก ซึ่งเมื่อหลายปีก่อนได้อยู่บนเวทีกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ฟังนะ ผมโชคดีมาก และผมไม่เคยทำเรื่องไม่ดีกับตัวเองเลยในวงการภาพยนตร์ ทั้งในฐานะนักแสดงและโปรดิวเซอร์ แต่วันนี้ผมรู้สึกมีความสุขที่สุด ที่ได้อยู่บนเวทีร่วมกับบิดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ร่วมกับเพื่อนๆคริสตชนทุกคน ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมสามารถทำอะไรก็ได้จริงๆ และผมถือว่าความสำเร็จทั้งหมดของผม มาจากศรัทธาคาทอลิกของผม โฆษณาแอปพลิเคชันสวดภาวนาสำหรับคาทอลิกมีผู้เข้าถึงกว่าร้อยล้านคนที่ติดตามชมซุปเปอร์โบว์ปี สองพันยี่สิบสี่
สำหรับหมู่บ้านโปรตุเกสแห่งนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มมิชชันนารีกลุ่มแรกที่เข้ามาเผยแผ่ พระศาสนาในแผ่นดินสยามสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญ ในการมาเยี่ยมชมนะครับเพื่อศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ณสถานที่แห่งนี้ครับ เมื่อประเทศโปรตุเกสได้รับสิทธิอุปถัมภ์ศาสนาหรือที่เรียกว่าปาโดรอาโดจากสมเด็จพระสันตะปาปาแล้วนะครับจึงได้มีการเดินทางออกไปยังดินแดนต่างๆโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อแสวงหาเครื่องเทศนะครับและในเวลาเดียวกันก็มีเหล่าบรรดานักบวชคณะต่างๆเดินทางติด กลุ่มของทหารไปด้วยนะครับและแน่นอนครับว่าเมื่อชาวโปรตุเกสเนี่ยได้มาถึง มาลากานะครับก็เล็งเห็นว่าการที่จะเดินทางไปยังสยามนั้นเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเนื่องจากว่าสยามในเวลานั้นเป็นอาณาจักรที่มีความสำคัญในภูมิภาค ดังนั้นจึงได้มีการส่ง คณะทูตนะครับไปยัง กรุงศรีอยุธยาหลังจากนั้นไม่นานครับได้มีการส่งมิชชันนารีคณะโดมินิกัน ไปยังกรุงศรีอยุธยา ในสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองดังนั้นเนี่ย นี่คือจุดเริ่มต้นของการที่มิชชันนารีได้เข้ามาสู่ราชอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้นไม่นานทางพระมหากษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยได้พระราชทานที่ดินแปลงหนึ่งสำหรับ ชาวโปรตุเกสที่อาศัยอยู่ในกรุงศรีอยุธยานะครับซึ่งก็คือสถานที่ที่ เราอยู่ณเวลานี้นะครับคือในบริเวณของหมู่บ้านโปรตุเกสณปัจจุบัน มีการระบุไว้ว่าตลอดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาสองกิโลเมตร นะเป็นพื้นที่ของหมู่บ้านโปรตุเกสทั้งหมดโดยมีชาวบ้านที่ทั้งเป็นชาวโปรตุเกสเองและมีเชื้อสายโปรตุเกสเนี่ยอาศัยอยู่ราวๆ สี่พัน คนด้วยกัน หลังจากนั้นไม่นานเมื่อมิชชันนารีคณะโดมินิกันเดินทางเข้ามา แล้วกลุ่มแรกนะครับก็ได้มีมิชชันนารีกลุ่มต่างๆเดินทางเข้ามาเช่นคณะเยสุอิต คณะฟรานซิสกันและคณะออกุสติเนียนนะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางเข้ามาของศาสนาคริสต์ ในดินแดนสยามแห่งนี้นะครับก่อนที่ ชาวฝรั่งเศสเนี่ยจะเดินทางเข้ามาอีกนะครับในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง เป็นจุดเริ่มต้นของพระศาสนจักรคาทอลิกที่มั่นคงที่วัดนบุญยอแซฟอยุธยา ภายหลังจากที่เราได้เยี่ยมชมหมู่บ้านโปรตุเกสแล้วนะครับ จุดที่มีความสำคัญที่สุดของพระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทย คือวัดนบุญยอแซฟอยุธยา สถานแห่งนี้เป็นที่เริ่มต้นของคำว่ามิสซังสยาม ซึ่งเป็นรากฐานของพระศาสนจักรในประเทศไทยจวบจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง พระสังฆราชเปียร์ลัมแบร์เดลามอตได้เดินทางมาถึงกรุงศรีอยุธยา ในเวลานั้น พระคุณเจ้าได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการที่จะพัฒนาพระศาสนจักรท้องถิ่นแห่งนี้ให้มีความเจริญก้าวหน้า โดยได้รับมอบหมายจากโปรปากันดาฟีเด ในแง่มุมหลายแง่มุมด้วยกันที่จะต้องปฏิบัติ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในอันดับแรกก็คือการตั้งบ้านเณร และการผลิตบุคลากรชาวพื้นเมืองเป็นพระสงฆ์และนักบวช เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการมีพระศาสนจักรท้องถิ่น นอกเหนือจากนั้นแล้วก็คือการเปิดสถาบันการศึกษา การแปลหนังสือต่างๆให้เป็นภาษาท้องถิ่น และการทำความเข้าใจต่อวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งรวมถึงพุทธศาสนาด้วยนะครับ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งมิสซังสยาม ภายหลังจากนั้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ พระสังฆราชฟรานซัวปัลลือ และเหล่ามิชชันนารีคณะมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารี ได้เดินทางมาสมทบที่กรุงศรีอยุธยา ภายหลังจากที่ได้มีการประชุมซีนอดแห่งกรุงศรีอยุธยาเรียบร้อยแล้ว บรรดามิชชันนารีได้ร่วมกันกำหนดทิศทางในการดำเนินงานในผืนแผ่นดินนี้รวมถึงที่จีน ตังเกีย และโคชินจีนด้วย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เพราะว่าเป็นการกำหนดจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการทำงานของเหล่ามิชชันนารีต่อไปอีกหลายร้อยปีด้วยกันนะครับ เมื่อคณะมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีได้รับพระราชทานที่ดินแปลงหนึ่งซึ่งเคยเป็นหมู่บ้านชาวยวนในบริเวณนี้ซึ่งปัจจุบันคือวัดนบุญยอแซฟอยุธยา ได้เริ่มมีการสร้างวัดขึ้น ได้เริ่มมีการสร้างบ้านเณรขึ้นภายใต้นามบ้านเณรนักบุญยอแซฟ และได้มีการก่อตั้งโรงพยาบาลแห่งแรกขึ้นคือโรงพยาบาลนักบุญยอแซฟ และสุดท้ายคือการก่อตั้งสถาบันภคินีรักไม้กางเขน คณะที่สาม ณสถานที่แห่งนี้ เพราะฉะนั้นวัดนบุญยอแซฟอยุธยาจึงเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของพระศาสนจักรในประเทศไทย เป็นศูนย์กลาง เป็นบ้านแรก ของเหล่ามิชชันนารีในดินแดนแห่งนี้รวมถึงพระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทยด้วย